ไฟเรส เอออันนี้รู้ใจรู้มือไอ้เหี้ยอันนี้รู้มืออยู่แล้ว เออเอาว่ะ master แล้วว่ะเพื่อนกู
Search and destroy. Defend the objective.
กูไม่ค่อยได้เล่นกูเพิ่งเข้ามาเล่นไงหมง เนี่ย
They have the bomb.
เออ เออ สร้างตัวน่ะ ตายตายตาย บีบีบีเข้าหลังตัวหนึ่ง
Let's go this way.
ตายตาย เฮ้ย ข้างเข้าเหรอ โอ้โหเต็มเลย ตายตายตัวตายตัวอีกตัวหนึ่งอะ ไอ้ ตัดนอนยิง
Enemy has dropped the bomb.
สวย
Nice work. Get ready for the next round.
ไอ้เหี้ยเก็บสี่ คนแม่งเล่นข้างกันเต็มเลยแม่ กูไปข้างบีดีกว่า
Defend the objectives. The enemy has the bomb.
ได้ได้ ให้หม่งไปเอฮะ
Frag out.
ไอวิวเช็คกัน
Grenade out.
มีปะมี แดงแดงแดง เดี๋ยวกูดูหลังให้
Reloading. Cover me.
เฮ้ยเนี่ย ตายตายตาย
We're the last one.
โอ้ยไอ้นี่กูมองไม่เห็นโอ้โห โทษโทษโทษกูเล่นพลาดโทษที มาวะมาวะ
Grenade. Grenade out. Hey, run.
ตาย โอ้ย
Spotted.
เย้
Nice work. Get ready for the next round.
ปวดครับ มาไอ้เหี้ย
Let's go. Let's go.
เอียแม่งโคตรเกรียนเนี่ย
Defend the objective.
เดี๋ยว กูคุมกลางให้มึงเข้าข้างกันเลย
They have the bomb.
เฮ้ยกลางมาไอ้เหี้ย ตัวหนึ่งตาย ตายตายตาย
The enemy has the bomb.
แต่ตรงฐานเยอะเฮ้ย ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง อุ้ยกลางเข้าไอ้เหี้ยกูตาย เออ มึงตีท้ายครัวมันได้เลย
Enemy down.
ไว้
Nice work. Get ready for the next round.
เหี้ย 3-0 ใช่อ่ะแม่งรอให้พวกกูตีท้ายครัวก่อน
Defend the objectives. They have the bomb.
เนี่ย อันนี้ไม่ก็ออก กลางเข้า เบียร์มาเบียร์ไม่ไม่ไม่เพื่อนเราตายกลางอ่ะแป๊บนึง
Enemy has dropped the bomb.
ตายสองตายสอง เอตรงนึงเหรอเฮียด้านหน้ากูตัวหนึ่งหรือเปล่า แป๊บนึง ตรงไหนวะหมง แต่ว่า
Tango down.
สวย
Nice work.
ติดว่ะ
Get ready for the next round.
ไหนๆละตานี้กูใช้สไนแม่งเลย
Destroy the objective. Bomb acquired.
โป้ง เอ เอ ไอ้สัตว์ระเบิดตรงกู กูตายคู่ไอ้หมงไอ้เหี้ย ไม่เหี้ยแม่งปามาไอ้สัตว์ระเบิดสูตร เออ คู่เลย
Enemy contact. Enemy down.
ไอ้เหี้ยตรงเพื่อน
Enemy down.
เพื่อนมันยิง ไม่โดนเลยวะ
Bomb dropped.
นั่นน่ะแม่งออกมาเต็มเลย
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by.
ตัวหนึ่งอยู่ในบ้าน
UAV online.
ออกมาแล้ว อีกนิดเดียว เฮ้ยเอ้ย
Reloading. Enemy contact.
เออ ไอ้เหี้ย โคตรฮาเลย เหี้ยกระสุนหมด
Grenade.
ไม่เป็นไรมึงก็ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โป้ง โป้ง โป้งตาย ไม่เป็นไร
Enemy down.
Bomb spotted.
โป้ง ตาย เหลือตัวสุดท้ายสวย
Nice work. Get ready for the
มาตัวตาย
Target.
เหรอ นี่หลังเข้าไอ้เหี้ย
Let's go this way.
เอาหลังตัวหลังตัวแป๊บนึงตายตายตาย ไม่หลังกูตัวหนึ่งไง
Enemy has dropped the bomb. Nice work. Get ready for the next round.
เออ ใช่
Defend the objectives. They have the bomb.
ไอ้เหี้ยแต่แค่เราแม่งไม่ครบไอ้เหี้ยมีอยู่สามคน เฮ้ สามตัวเลยเหรอแสดงว่าหลังกูก็ตัวดิ โอ้
Spotted.
ตรงไหนหมง โอ้หลังแม่งเข้าตรงหมงอย่างเดียวเลย
Reloading. Target down.
The enemy has the bomb.
ท้ายแล้ว โอ้เมื่อกี้ไม่เห็นอะ บีไม่เจอ ตรงหมงอ่ะ ไอ้เหี้ยอยู่ทางไหนวะ แบบกูเดินโล่งเดินโล่งอยู่ไอ้เหี้ยตอนนี้ ไอ้เหี้ย กลัวมันจะมาบีดิ
Tango down.
Nice work. Get ready for the next round.
Enemy down!
โอ้ยเหี้ยตรงกูไม่มีไอ้โมงหลังมึงโป้งโป้ง โป้ง
The bomb has been planted.
Enemy down! Enemy contact.
ไอ้เหี้ย
It's all up to you now.
มง
Finish the mission.
โป้ง ตรงไหนวะ โป้ง เจอกู เจอกูไอ้โง่ ไม่รู้อ่ะต้องดู